โปรดิวเซอร์ติงตองอยู่ในสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์สุดหลอนกับตำนานลี้ลับที่มีอยู่จริง หลอนขนาดไหนก็ดูนะคะ ต้องนิมนต์หลวงพี่มาเป็นไกด์ให้ค่ะ
ที่นี่คือสถานที่ที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์นั่นเองค่ะ
มันชื่อนางบุญมาค่ะทำฉันหัวใจเกือบวาย ที่นี่คือวัดโกรกแก้ววงพระจันทร์ค่ะ เป็นวัดป่าที่ค่อนข้างเงียบสงบนะคะ ในวัดจะมีการปั้นหุ่นเกี่ยวกับพุทธประวัติที่น้อยคนนักจะรู้นะคะว่ามี เพราะวัดเหมือนป่ามากนะคะ แล้วกว้างมาก ต้องรู้ข้อมูลจริง ๆ ค่ะ เข้ามาลึกเลยค่ะ ถึงจะได้เจอรูปปั้นแบบนี้นะคะ
พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ หลวงพี่ที่วัดบอกว่าปั้นมา 30-40 ปีแล้วนะคะ สถานที่แห่งนี้ไม่ได้ว่าเพิ่งเปิดนะคะ มีมา 20-30 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เขาบอกตั้งแต่โยมยังไม่น่าจะเกิดอะค่ะ
เป็นพุทธประวัติในวันมาฆบูชาค่ะ โปรดิวเซอร์ติงตองขนลุกค่ะ มีพระสงฆ์ 1,250 รูปจริงๆค่ะ เยอะมาก
บางรูปนะคะก็มีผมค่ะ บางรูปก็จะมีจมูกที่แบบจมูกโด่งเหมือนเป็นเหมือนแบบ คนที่ต่างเชื้อชาติกันนะคะ เป็นพระสงฆ์ที่ต่างเชื้อชาติกันด้วยนะคะ
หลวงพี่บอกว่าที่นี่มีเกจิอาจารย์ดังๆหลายรูปเลยนะคะ ที่มาช่วยกันสร้าง และที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นจำลองพระพุทธเจ้าปรินิพพาน แล้วก็เป็นพิธีถวายพระเพลิงค่ะ แต่ละจุดก็จะเดินเข้ามาในป่านะคะ ทึบๆรกๆหน่อย แล้วตรงนี้ก็มีเรื่องน่าขนลุกด้วยค่ะ
หลวงพี่บอกว่า อาสนะอันนี้นะคะ ห้าม เขารู้กันในวัดว่าห้ามนั่งค่ะ จะมีเจ้าของ ดีนะที่โปรดิวเซอร์ติงต้องรู้ก่อนไม่งั้นอาจจะนั่งไหว้พระตรงนี้ ไปดีกว่า
เรื่องราวลี้ลับหลอนๆมีเยอะนะคะ หลวงพี่ก็เดินเล่าให้ฟังโปรดิวเซอร์ติงตองก็เดินกลัวไปค่ะ หลวงพี่บอกว่าตรงจุดนี้นะคะ ก็มีคนมาขอพรมาบนบานแล้วก็ได้สมใจด้วยค่ะ หนังผีหลายเรื่องมาถ่ายที่นี่ค่ะ แต่หลวงพี่บอกว่าเรื่องหุ่นพยนต์น่ะเกือบจะฉายไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าไม่ได้มาขอพรที่นี่
หลวงพี่บอกว่า ตอนแรกอะกลับไปแล้วไม่ผ่านส่งภาพยนตร์ไปแล้วไม่ผ่านเพราะว่าติดอะไรสักอย่างแบบเหมือนแบบของศาสนาพุทธนะคะว่ามันเป็นหนังที่น่ากลัวอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเนี่ยทาง ทีมงานก็มาไหว้ขอพร ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะพอกลับไปอีกรอบหนึ่งก็คือผ่านและหนังก็สามารถฉายได้ค่ะ
ที่วัดนี้นะคะเหมือนหลุดออกมาอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ ใครมีโอกาสก็ลองมาไหว้ขอพรกันได้นะคะที่นี่
ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องโปรดิวเซอร์ติงตองด้วยนะคะ